แรกซื้อมาเนี่ย อย่างเงี้ย จะนำไปเย็บ กับ เป็นกางเกง เอวยางยืดนะเนี่ย แต่มัน ไม่ได้ใช้งานแล้วเนี่ย กะว่าพรุ่งนี้จะเอาไป แลก พระเครื่องเอามาขาย นี่เดี๋ยวเตรียมเอาไปพรุ่งนี้ อันเนี้ยดูอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ยางยืดนะก็ต้องเรียกว่าเชือกมันเป็นเส้นเหมือนกันอันนี้เป็นเส้น นี่เป็นยางยืดณเวลานี้ หรือตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อันนี้มีประโยชน์ ประโยชน์อะไรล่ะ ก็มาใส่กับแมสนี่ไง อย่างนี้ เนี่ยแมสธรรมดาอย่างนี้เกี่ยวกับหู แล้ว มัน เวลาเราถอด ออกจากปากเนี่ยนะ มันอาจจะตกเราก็ไม่สามารถเก็บมาใช้ได้อีกนะมันตกกับพื้น เราจะทำยังไงไม่ให้ตกเราก็ใส่กับอันนี้ เนี่ย ใส่ผูกซะ ใส่ยางยืดทีนี้ไม่ตกละ ปิดปากได้ทั้งวันสบาย เนี่ยแมสแบบเนี้ย มันค่อยหายใจหายคอออกหน่อย ถ้าแมสที่มันตรงๆเลยมันปิดปากปิดจมูกหมดหายใจไม่ออก อันนี้เลยกลายเป็นว่าต้องเก็บอันนี้ไว้นี่อย่างเนี้ยมีประโยชน์ถ้าเป็นเวลาอื่นมันไม่มีประโยชน์เวลานี้มีประโยชน์ เลยชอบเก็บเอาไว้ทำอย่างนี้ ช่วย ถึง ใครไม่ปิดก็ได้แต่ ชอบที่จะปิดเพราะว่า ป้องกันไว้ก่อน แล้วก็อีกอย่างนะถ้าขึ้นรถเมล์นะ คนเก็บ สตางค์เนี่ยหรือ กระเป๋ารถเมล์เตือนนะ ใส่แมสใส่แมส แล้วก็อย่าคิดนะว่า บนรถเมล์จะปลอดภัยเพราะ รถเมล์เนี่ย คันไหนคันนั้น เบียดกันค่ะ แน่น มันก็ใกล้ชิดกันหน่อยชั่วโมงนี้ใกล้ชิดกับคนแปลกหน้า มันไม่ได้ปลอดภัย ติดโรคได้ง่าย อันนี้ ก็ต้องใช้ เพื่อสุขอนามัยส่วนบุคคล